ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตามกันต่อครับกับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วหลุดครับสำหรับงวดนี้ก็มาตามกันต่อครับ ลาว ลาวพัฒนาประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ครับ เด่นครับ เจ็ด หก ศูนย์ สี่ เก้าครับ เด่นสามตัวมาหนึ่งตัวครับเด่น เจ็ด หก ศูนย์ครับ เด่นเจ็ดหกศูนย์ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับเด่น เจ็ดกับหกครับ เด่นเจ็ดกับหก วิ่งเจ็ดครับ เจ็ดครับ เลขจับคู่ครับ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง หกศูนย์ หกสี่ หก เก้า หกเจ็ด หกห้า หกหนึ่งครับ ครับ เด่นครับ เด่น เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าครับ หกห้า หกหนึ่งครับ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า หกห้า หกหนึ่งครับ สี่คู่ โทรศัพท์เต็มครับลงจากบ่ทันบ่ได้ครับ ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับ เด่น หาตัวมาหนึ่งถึงสองตัวครับเด่นเจ็ดหกศูนย์สี่เก้าครับเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวเด่นเจ็ดหกศูนย์ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นเจ็ดกับหกวิ่งเจ็ดตัวเดียวครับสำหรับเลขจับคู่เนาะครับนอเด่นเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งหกศูนย์หกสี่หกเก้าหกเจ็ดหกห้าหกหนึ่งครับชุดเด่นชุดหนึ่งชุดฟันธงสี่คู่ครับนี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้าหกห้าหกหนึ่งครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเพื่อมีโชคมีลาภกันเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ตั้งช่องสิน พารวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปครับครับฝาก ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนจงโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ